โย่สอง week แรก เป็นช่วงที่ผมโคตร feel bad I นี่แบบโคตร had this เลย จนเข้าไปถึง my back burn อยู่เนอะศูนย์แต้ม Oh my god feel bad เลย brother คือแล้ว <laughs> Listen กันดีๆนะบายเบอแมตช์แรกที่เจอ เค โอ จี brother ไตให้ไมล่าลง เปิดมาเกมแรก ผมนี่เฮ้ยแบบ this is เอ้ย <laughs> ผมนี่แบบ เฮ้ย This is good ทรงดีแบบนี้น่าจะไหวอยู่ แต่ท้ายเกมเท่านั้นแหละ brother ไมล่าโยนยับ I feel like ความดาว I think เกม สอง น่าจะได้อยู่มั้ง แต่แม่งแบบโคตร บรูช เอาใหม่ แต่แม่งโคตร บรูชเลย แล้วรู้อะไรไหมทุกคน brother ไตให้ I ลงแมตช์สองที่เจอบุรีรัมย์ and you know what ผมนี่โคตรชาย โคตรเก่ง โคตรเทพแต่สี่คนที่เหลือ feeling down ไปแล้วอะ I ก็พูดนะว่า yo bro can I sing a song please หรือที่แปลว่า ขอผมลงเล่นแทนได้ไหม แต่โค้ชบอกอะไรของมึง คือชาให้ I เป็นตัวหลัก บอกเลยว่า
ชนะชัวร์
โอ้ย แพ้เร็วกว่าเดิมอีก Just kidding bro ก็แบบ I don't want to say นะ แต่ว่าโค้ชทีมไอเนี่ย ดับตัวได้แบบ slow bad อะมีตานึงผมขอเล่นเซฟิล่าแต่โค้ชบอก ไม่ไม่มึงเล่นอ้อยไป I feel right yo เซฟิล่านี่ตัว main ผม ก็ตามนั้นแหละครับ สภาพไม่ไหวเลยช่างไม่ได้เป็นตัวหลัก ทั้งไม่ได้เล่นตัว main แล้วจะยังเป็นพี่มุ่งอะนะ มุ่งจะให้ไมล่าลงยังผมนี่แบบ ชื่อไมล่าก็ว่าฮาแล้ว ไม่ต้องลงเล่นเลยดีกว่าไหมโซปวดเห็ดว่ะ โอ้
อยากฝากอะไรถึงไมล่าไหมครับ
โอ้โห อยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำแต่ผมก็พูดกับ brother คิวแซไปบ่อยๆนะ ขอ say แบบไม่ยาวมากว่า มันเก่งอะ มันเก่งอะแค่นี้นะ ผมแบงค์ เอ็น บี ขอ say goodbye และสุดท้ายนี้ขอฝากถึงชาวเน็ตนะครับ ก็อย่ามาว่าให้กันตรงนี้ อายเขาหน่อย เนอะเยอะพอเถอะ